มันไม่ได้แรงกว่า SuperCar มันแรงกว่า hypercar ครับ เอาให้โดรนอยู่ไหนวะโดรนอยู่ไหน เพิ่งออกเลยนะครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ FPV First Person View หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เปิดขึ้นมาเลย ปึ๊บ ขึ้นมา โอ้โหยเอาโดนกับล่วงนะฮะ ว้าว สุดตีนอะราคาประมาณ 40,000 บาท ทอนบาทหนึ่งนะฮะ 9,999 บาท ไม่มีใบพัดมาโอ้โหโคตรเท่อะฮะ นี่คือจะใส่นอน คืนนี้ใส่นอน แม่งไม่ถอด สำหรับเจ้า FPV drone นะฮะ สิ่งที่สำคัญมากและจำเป็นต้องมีเลยนะครับ นี่ก็คือ motion controller นะครับ เป็นโดรนตัวแรกของผมเลย ที่มี motion controller อย่างหล่ออย่างเท่โหย นี่มัน Top Gun น่ะ โอ้โห นี่มันเหมือนผมเล่นหนัง Top Gun อยู่เลยดูดิ เจ๋งมากอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนขับเครื่องบินอย่างนี้เลยครับ มันแบบเราไม่เคยมี FPV มาก่อนนะ มันคือสุดเท่อะประสบการณ์โดรนก็มีเป็นนะหลายชั่วโมงอยู่แต่ FPV เนี่ยศูนย์เลย ก็จะมาทำให้ดูว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างผมเนี่ย จะค่อยๆเรียนรู้ยังไง ผมคงไม่ได้ไปแข่งแน่นอนนะฮะแต่คือตื่นเต้นกับเทคโนโลยีตัวนี้มาก เฮ้ย โหสายเสยเยอะมากเลยต้องเปิดอ่านคู่มืออะ antenna นี่นะครับได้หมุนนี่แหละ ดูดิ เฮ้ย แล้วดีไซน์อย่างกับแบบ โอ้โหอย่างกับรถ Aventador แลมโบกินี่นะครับ ดูข้างหน้าสิ ดูสิ ดูสิ พวกนี้อย่างกับ Aventador มันจะมี micro SD ด้วยนี่ ช่องนี้ เฮ้ย เข้าห้องน้ำก็ใส่แบบเนี้ย ดีไซน์พวกนี้คือเต็ม10ฮะยังไม่ถึงตอนท้ายเต็ม10ไปเลย ทุกอย่างแบบพรีเมียมมากนะครับ โอเคฮะ นี่ฮะบนเชกะและนี่นะครับคือโดรน DJI FPV combo โคตรเท่ปิ้ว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  เสร็จจบครับสวัสดีครับกลิ่นเหมือนแบบนั่งรถคันใหม่ๆอ่ะนี่ดูสิฮะช่างหอมหวนเลยอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ mavic น้อง mavic นะฮัลโหลน้อง mavic นี่ดูครับนี่ยังไม่ได้ติดปีกให้เขานะครับนี่ แต่นี่มันหล่อเยอะมากอะเฮ้ยนี่ยังไม่ได้พูดสเปคเลยใช่ไหมฮะ อันนี้สัญญาณออกมาเป็น HD เลยนะ สามารถที่จะ capture ภาพแบบ 4K 60 ได้ก็คือว่า 4K ก็คือใหญ่อยู่แล้วล่ะ 60 นี่คือว่าภาพจะได้ footage ที่ smooth มาก หรือเอามา slow motion เบาๆได้ด้วยนะครับ เหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ยังไม่มี FPV นะครับ คนที่บ้าโดรนมากๆนะครับ รักโดรนมากๆ อยาก step up โดรนเกมของตัวเองนะครับ ถอดอันนี้นะครับ แล้วก็บีบข้างๆ แล้วค่อยดึงออก มันจะมีความแบบ manual แบบโชะแบบมี step เนี่ยโดรนจริงมีแค่นี้ฮะดูสิฮะ มันเท่มากอ่ะ อันนี้แบบ แล้ววิธีชาร์จแบตของมันนะครับ นี่เลยอะแดปเตอร์ก็มี DJI อะแดปเตอร์อย่างนี้เนาะ ก็จิ้มกันเลย ก็จิ้มกับเจ้าตัวนี้เลยครับ เฮ้ย นี่แม่งเหมือน ET เลยดูหน้าสิ I M E K เสียบกันเข้าไปปะกันเข้าไปพัวที่เก็บของไอตัวบุญๆนี่นะครับแล้วมันจะเก็บข้างๆเลยนะครับตัวเนี้ยรูดำๆสองรูเนี้ยมันจะไม่โดนไม่เสียดสีนะครับมีโหมด M โหมด S โหมด N นะฮะให้ดูใกล้ๆโหมด M โหมด S โหมด N ถ้าเป็นมือใหม่หรือคนไม่เคยมาห้ามใช้โหมด M ดีกว่าเขามีสี่เหลี่ยมไว้เลยนะเพราะโหมด M จะเป็น manual จะเป็นตัวที่ว่าดึงพลังทุกอย่างมาหมดนะฮะแบบว่าอันตรายมากๆโหมดนี้นะครับต้องแบบว่าแข่งขันหรือแบบคนที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงมากบางคนต้องมีเป็นหมื่นชั่วโมงเลยว้าวของผมประมาณ100ชั่วโมงนี่คือชนตายแน่นอนนี่ครับใส่ใบพัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ขาหมุนไม่ได้นะครับทำให้มันแข็งแกร่งมากนะครับแบบว่าทนทานมากมันต้องตกอ่ะโดรนทุกรุ่นต้องตกใครบินโดรนไม่ตกไม่เคยบินโดรนนะฮะผมบินโดรนหลายปีก่อนครั้งแรกจะไม่ให้ตกก็ตกวันแรกเลยนะครับเลือดอาบเลยเพราะว่าไม่ได้ safety มากนะครับบินในร่มบินในห้องมันจะไปชนอะไรไปมือไปปัดโอ้โหเลือดอาบเลยงี่เง่าโง่มากถ้าประมาทเรื่องโดรนเนี่ยนะครับก็จะโดนเหมือนผมเจอสำหรับข้างหน้าวันนี้นะครับมันสวยมากมันเหมือนพวกมาคอสอะเหมือนพวกโอ้โหแบบมันเจ๋งอะมันหล่อมากอะนะพูดหลายทีแล้วและไอ้มั้งมันซื้อมาทำบ้าอะไรวะแม่งทำงานครับ 4K 60 นี่คือแบบว่าใช้งานได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับภาพที่มันส่งสัญญาณมามันถึงต้องมีตัวรับ4ตัวอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบแรงมากดีมากเพราะว่ามันจะมาด้วยสัญญาณนั้นนะครับ120 เฟรม per second เลยเฟรมมันจะ smooth มาก 810p สูงกว่า HD นิดนึง แล้วมันมีอันหนึงที่ผมชอบมากการสั่น Sony Canon ก็จะมีวิธีเรียกนะ อันนี้เรียกว่า Rocksteady EIS จะใช้ทั้งแบบตัวกล้องเอง แล้วก็ใช้ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ช่วยด้วยทำให้ภาพมันออกมานิ่งมาก ๆ นะครับ Ultra Smooth นิ่งมาก Acceleration ของเจ้าตัวนี้นะครับ มันแรงกว่า Hypercar อีก ผมอาจจะผิดนะ ถ้าผิดช่วยบอกได้นะครับ อัตราเร่งนะครับ ความเร็วสูงถึง100เนี่ย FPV drone นี่นะครับตัวนี้นะ2 วินาทีครับ0ถึง100 2 วินาที แม่งแรงกว่า hypercar แรงรถแข่งอีก มีรถคันเดียวที่ผมไป search มาแล้วเจอก็คือว่ารถคันนี้ครับ แบบเร็วมาก 2 วินาทีอะสุดยอดในความน่ากลัวและความเสียวเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นในพวก Mavic Air พวกเนี้ย S Mode มันคือโหมดหมาบ้า มันจะกับ มันจะแล้วตัวนี้มันจะบินยังไง มันคงแบบ คนที่รักโดรนเนี่ยน่าโดนว่ะตัวเนี้ยมีคนอาจจะสงสัยนะครับโอ้ไม่บินสักทีมึงไม่เอาไปบินให้กูดูสักที มีคนถามแน่นอน คือเขาอาจจะสงสัยว่าระยะทางเนี่ยไอตัวเจ้าตัวเนี้ยพอเป็นมนุษย์อวกาศแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้นะ มันจะได้ไกลแค่ไหน ถ้าเป็นตัวแรกนะครับ DJI FPV เนี่ยมันได้ประมาณ 4 กิโล แต่เจ้าตัวนี้นะครับมันได้ศึกษามาแล้ว 10 กิโลเมตร โอ้โห beach หรือทุ่งหญ้ากว้างๆอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับขึ้นอยู่กับสถานที่ นี่คือแบตเตอรี่สำหรับ Goggle นะฮะนี่คือแบตเตอรี่ของโดรนนี่คือตัวนี้เลย control มือเดียวตัวนี้ก็จอยนะชาร์จที3อันเลย4อันเลยนะฮะ มาใส่แบตฟึบพร้อม ติดละต้องมีนี่พ่วงอยู่เสมอนะครับผมกลัวเสียทรงนะฮะไม่คาดตรงกลางโดนตกไม่เป็นไรอย่าคงเสียทรงก็พอเอาให้โดรนอยู่ไหนวะโดรนอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่โอ้ยมองแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะเปิดโดรนนะครับปึ๊ด โอ้โหโคตรหล่อเสียงเนี้ย Transformer นี่นะครับ นี่มันมีปุ่มพวกนี้เรามีจอยสติ๊กบนนี้ด้วยตรงนี้ก็มีปุ่ม สัญญาณนะครับโอเคบินดีกว่า ยังไม่ค่อยชินนะครับบินแบบนี้นี่คือมองพระอาทิตย์ได้อะดูดิโดรนที่มองขึ้นฟ้าได้ฮะเห็นไหมฮะนี่ตูมนี่ผมเล่นทั้งหมดนี่คืออยู่ normal mode นะครับยังไม่ได้ปรับเป็นโหมดแบบสปอร์ตไปเร็วๆนะ โอ้โหเนี่ยนะนี่คือไปเร็วนี่ขนาด manual นะครับ
เร็วมาก
โอ้โหโคตรเร็วเลยอะ
เร็วมาก
สัญญาณภาพนะฮะโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวจะลองบินแบบให้มันวิ่งรอบบ้านแทนผมจะถ่ายนางแบบเดินรอบบ้านเนี้ยนางแบบไม่มีวันนี้นะฮะ production house อะไรวะไม่มีนางแบบ โอ้โหไปเริ่ม สัญญาณเนี่ยปกติเวลาที่มันออกได้10กิโลเนี่ยคือมันต้องไม่มีอะไรบังนะดูบ้านผมดูรอบๆต้นไม้ตึกบังตลอดสัญญาณไปตรงนู้นอะตอนที่มันมีอะไรตึกบังเยอะแยะเนี่ยมันจะมองเห็นนะฮะแต่จะมองเห็นแบบไม่ค่อยชัดมากไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่มันจะเบลอๆแล้วพอรอบบ้านมันเนี่ยก็คือวนรอบบ้านได้อะ ถ่ายรายการเองเล่นโดรนไปด้วย
Calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue. Hey, who you talking to? Just know I ain't no regular fool. Could be anything in the world, but I can never be you because I stand tall like I'm on my tiptoes. Baby, you think a little too small. I got big goals, baby. Hey, where the money at? Look, I just need the info. Pronto, I go and get it and split it with my kinfolk daily. And I'm the type of that might change my number on you. Yeah, that's how you react when people took a slumber on you. Pretty brown skin, baby, I can see the summer on you. You see all the bread, and I know it make you wonder, don't you, don't you, don't you? Ooh, I ain't surprised at all. Seen them rise and fall. Went up the mountain, it wasn't hard to climb at all. At the top, I found some relief. I finally got some peace. Carry on.
แบต 20 นาทีเนี่ยมันก็เหมือนประมาณบินเล่นได้ 10 นาที ไปไกลแล้วมันก็ต้อง return home นะครับ แต่แบตหน้ากากเนี่ยใช้ไปแค่ประมาณขีดหนึ่งไอ้นี่มันนานมากอยู่แล้วฮะหลายชั่วโมงไม่ต้องห่วง มีแบตก้อนเดียวอย่างนี้แหละต้องไปชาร์จก่อน First impression นะครับหลังที่บินจริงๆนะฮะก็รู้สึกว่ามัน shaky อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใบพัดเนี่ยเวลาที่เราเร่งไปข้างหน้าเนี่ยเห็นใบพัดหรือผมอาจจะไม่เก่ง ผมว่าผมไม่เก่ง มันจะมีการ setting ให้ดีกว่านี้ได้นะครับหลักเลยตัวนี้มันออกแบบให้ถ่ายช็อตที่บอกอะช็อตที่แบบน้ำตกเงี้ย ต้องขอบคุณ footage ของคนอื่นมานะ ผมทำไม่ได้ ผมไม่กล้าทำสำหรับเจ้า motion controller นี่นะครับ ไม่ได้ลองนะ ให้ดูคลิปดีกว่าว่าเขาเล่นยังไงได้บ้าง ตัวนี้เขาบอกว่ามันมีหลายปุ่มเลยที่ยังใช้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ มันจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เรื่อยๆนะครับทำให้ motion controller เนี่ยเจ๋งขึ้นเรื่อยๆ ที่ดูมามันก็คือว่าใช้แบบเนี้ยกดละทิวกดละทิวตามให้มันหมุนยังไงกด speed เร่ง speed อะไรเงี้ยนะครับถ่ายวิดีโอได้อะไรได้นะครับเจ๋งมากเลยเหมือนที่ยิงอุณหภูมิเหมือนกันนะปิ๊บปิ๊บ เห็นไหมตะกี้ผมถอยหลังไปนะฮะโดนต้นไม้ด้วยดูดิครับนี่บินไม่กี่ทีไม่ตกนะฮะนี่ด้วยฮะโอ้โหมันไปตัดหญ้ามาเลยนะครับ เอาเรื่องกันนะเนี่ย ใบพัดแหว่งเลยนะครับต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยนักรบต้องมีบาดแผลครับไม่เป็นไรต้องบอกนะฮะสำหรับคนไม่มีประสบการณ์ผมนับถือคนที่บิน manual mode เป็นมากๆเลยอะเพราะมันต้องแบ่งสมองไงและสงสัยมากคนที่บิน manual mode เนี่ยแล้วจะกลับมาบินไอ้พวกโหมดธรรมดาได้ไหมมัน control ไม่เหมือนกับแบบธรรมดาเลยยากทีเดียวนับถือมากคนที่ทำได้เนี่ยนะครับวันนี้ก็ crash ไปละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องซ้อมใหม่มันมี simulation ให้ลองนะครับก็สามารถใช้ goggle แล้วก็ joystick เนี่ย เล่นกับไอ้มือถือนี้ได้เลยนะครับ test ก่อนไม่ต้องตกจริงโอ้โหเหมือนมากว่ะ FPV นะครับไม่ได้บินกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันมี DJI Virtual Flight นะครับไว้ฝึกบินกันนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมา crash drone กันก่อนที่เราจะเก่งกันครับง่ายๆ นี่นะครับถอดออกมานะครับนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปดีกว่ามา มันเหมือนเล่นเกมเลยอะบินโดรนเหมือนเล่นเกมอะไม่มีโหมดต่างๆเลยนะครับไม่มี tracking ไม่มีจับคนเลยไม่มีเลยมันจะคือเหมือนแบบเราในเกมเลยอะบินโดรนเลยอะผมจะเซตให้มีปุ่มให้มีตัวกากบาทตรงกลางจอเพื่อจะเห็นว่าเวลาเราบินเนี่ยเรารู้ว่าโดรนเราไซส์มันเท่าไหร่เราพุ่งทะลุต้นไม้ไงไปเลยผมรู้สึกมันมันดีแล้วมันก็คือออกแบบให้รู้สึกว่าตกแล้วมันแบบไม่เสียหายมากนะตกได้อยู่แล้วนะครับแข็งแกร่งทีเดียวนะครับผมโคตรชอบเสียงนี้เลยครับดู อย่างเท่ที่มันเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบนะครับคือมันสามารถเปลี่ยนสี arm แขน LED color ได้ผมว่ามันเป็นอะไรที่unique มากเลยเวลาเล่นกันเป็นหมวดหมู่หลายๆคนนะฮะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ดู เป็นสีเขียว เป็นสีม่วงให้คะแนนก็คือดีไซน์เอาไปเลยเต็ม 10 เลยนะฮะแล้วก็ material ที่ใช้นะครับก็เต็ม 10 เลยนะครับราคาเนี่ยผมให้ 8 แล้วกันผมว่าสูงไปนิดนึงแต่ถ้ามันไม่สูงก็ไม่ดีแบบนี้เนอะการตอบสนองเทคโนโลยีต่างๆนะมันแบบมัน 9.5 เลยนี่นะครับก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมแบบว่าโอ้โหแบบว้าวุ่นมากนะมีการถ่ายทำแบบหลายวันมากนะครับในการที่ออกแบบลอง test ต่างๆนะฮะสำหรับคนไหนนะครับที่บอกว่าผมมาป้ายยาอะไรอีกแบบนี้นะผมต้องบอกเลยนะคุณผู้หญิงคนไหนที่กำลังจะว่าสามีนะครับหรือแฟนตัวเองว่าอย่าซื้อตัวนี้เลยผมต้องบอกก่อนว่าโดรนมีหลายแบบนี่คือโดรน FPV ผู้หญิงไทยเก่งหลายอย่างแต่มีอันนึงที่ผู้หญิงไทยเก่งที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือเป็นแชมป์โลกการขับโดรน FPV นั่นเองครับน้องมิวคนนี้เลยนะครับเป็นแชมป์โลกอ่ะอายุ10กว่าขวบเป็นแชมป์โลกอ่ะ เพราะฉะนั้นนะผู้ชายคนไหนอยากได้นะฮะอยู่ให้แฟนเล่นนะครับสรุปจริงๆก็คือว่าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวแรกเลยนะครับที่มี GPS built-in ขอไปเร็วๆนะครับเพราะว่าปกติสมัยก่อน FPV เนี่ยจะไม่มี GPS built-in เพราะฉะนั้นในการที่มี GPS มันทำให้โดรนบินนิ่งๆได้แต่มันก็สามารถบินแบบไม่มี GPS ได้นะครับและนี่นะครับมันมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับข้างหน้า 2 ที่ตูดอีก2นะครับมีไฟที่ตูดด้วยนะครับแต่มันจะใช้ได้เฉพาะ Basic Mode นะครับ Manual Mode จะใช้ไม่ได้มันต้องการความยืดหยุ่นนะครับโอเค ปกติอะ FPV ทั่วไปสมัยก่อนตัวเล็กๆที่เขาใช้กันอะมันจะบินได้พัน5นาทีต้องเปลี่ยนแบตแล้วแต่ตัวเนี้ยมันบินได้นานที่สุดคือของ FPV นะคือ 20 นาทีครับถือว่านานทีเดียว มันสามารถ hover อยู่กับที่ก่อนหน้านั้นถ้าบิน FPV เนี่ยครับโดยที่มันไม่มี GPS เนี่ยมันจะ hover ยากมากมันต้องแต่ตัวเนี้ยมันสามารถ hover เนี่ยฮะ hover อยู่กับที่เนี่ยอยู่ได้ 16 นาทีเลยนะครับยาวมากมันมีการสั่นได้แค่ one axis กล้องเนี่ยสมัยใหม่มี 5 แล้วนะโดรนมันก็มี 2 3มันมีมานานละแต่ตัวนี้มันมี one axis มันเลยต้องใช้ electronic image stabilizer นะเขาเรียกของมันอ่ะเป็นตัวการสั่นของมันเองนะครับเนื่องจากมันใช้ electronic การสั่นเนี่ยมันจะมีความแบบวูบวูบ warping นิดนึงเอฟเฟกนิดนึงนะฮะซึ่งบางครั้งถ้าเกิดจะไปใช้งานจริงจังก็อาจจะใช้ไม่ได้แบบนี้ Field of view ความกว้างใน150 องศาที่เราทราบไปแล้วใช่ไหมครับ 150 องศานั่นมันคืออะไร มันคือ GoPro Max ที่มันกว้างกว่าเดิมอีก ตัวนี้คือตัวที่สุดยอด FPV แล้วครับเอาจบดีกว่าไปแล้วครับไปอ๋อเป็นลมก็โดรนมันเร็วอ่ะก็ต้องรีวิวเร็วๆป่ะ ร้องอะไรลูกร้องรายการร้องรายการฮะ
จุมัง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 
โดรนดีๆอาจจะไม่ค่อยมีความหมาย ถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจ อยากเก่งต้องลองฝึกดู อยากเก่งก็ไม่ต้องมีครู เรื่องราวของกูไม่ต้องดูไม่ต้องรู้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับบ้านดีกว่าไม่ต้องลาไม่ต้องบินละ